จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มาแล้วค่ะเจอกันนะคะสำหรับพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะวันนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนมักจะถามแล้วก็คำถามเหล่านี้มักจะมีมาเรื่อยๆพี่อ้อยพี่ฉอดทำยังไงดีคะหนูยัง move on เป็นวงกลมอยู่เลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยจัดมารวมกันเอาไว้ใน อี พี นี้เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ คนแรกเลยนะคะ
ค่ะ
น้องณัฐฐาบอกว่า เราคบกับคนคนหนึ่งหลายรอบมากๆแล้วค่ะ วนมาอย่างนี้ห้าปีแล้วกับคนเดิมๆ
อืม ค่ะ
เราพยายามคุยกับคนใหม่ แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ จะว่าไม่เปิดใจก็ได้ เรากับเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ค่ะ
สนิทกัน อยู่ด้วยกัน คบกันแล้วก็เลิกกันไป
อืม
ทุกครั้งที่เลิกกัน เราจะเลิกกันด้วยเหตุผลประมาณว่า
ค่ะ
เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขามากพอ
ค่ะ
เราไม่ใส่ใจเขามากพอ เขาก็เลยบอกเลิก เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขากลับไปคุยกับแฟนเก่า ตอนใกล้ๆเลิกกับเรา ซึ่งมันก็ชัดแหละ แต่เราก็ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
และเขาก็ดูรักแฟนเก่าเขา เป็นแฟนเก่าคนล่าสุดของเขามากๆเลย
อืม
คนที่เขาไปคุยตอนคบกับเรานั่นแหละ
อ้าว
เราเหมือนยังรอเขาตลอดมา ย้อนกลับไปดูต่างๆนานาที่เคยเพ้อไว้
ค่ะ
ก็มีแต่เขาที่อยู่ในหัวเรา คือเราไม่รู้เป็นอะไร ทั้งที่เขาไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เราก็รู้สึกอยากให้เขาประสบความสำเร็จ อยากให้เขามีความสุข จริงๆแล้วเราก็อยากจะลองศึกษาคนใหม่ดูบ้าง แต่เราก็ยังทำไม่ได้
ค่ะ
เวลาเขาทักมาในฐานะเพื่อน เราก็รู้สึกดีใจมากๆ มีความสุขเป็นพิเศษ แล้วก็กลับไปรู้สึกเหมือนเดิม มันทำร้ายตัวเองนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
โหแต่น้องวนๆมาตั้งห้าปีแล้วนะคะ
อืม
จะแบบว่าบอกให้ทำวิธีนั้นวิธีเนี้ยพี่ว่าเดี๋ยวก็วนกลับไปอีกแหละ
ค่ะ
ในที่สุดค่ะคนเราก็แค่ยอมรับความจริงตอนนี้น้องอาจจะยังมีความหวังมั้งเขาโทรมาปั๊บอุ๊ยดีใจจังเลยแต่ในที่สุดความเป็นจริงมากๆก็คือเขาก็มีคนของเขาอยู่นะคะเขาก็มีความสุขของเขาที่ความสุขนั้นไม่ใช่เราอะค่ะ
อืม
และน้องบอกเองว่าหนูอยากให้เขามีความสุขนี่ไงคะน้องต้องรักเขาให้มากพอให้เห็นและยอมรับให้ได้ว่านี่ไงเขามีความสุขอยู่แต่ความสุขนั้นไม่ได้มีเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะทำร้ายตัวเองไหมก็ทำร้ายตัวเองถามว่าวันนี้ถ้าเรารักกันมันคงไม่เหนื่อยขนาดนี้ณัฐฐาต้องรักไปทำใจไปเผื่อใจไปวันหนึ่งก็จะสามารถหลุดมาจากเขาได้นะคะแต่พี่อ้อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่น้องพยายามไปเปิดใจในตอนนี้เปิดใจกับคนใหม่เพราะในที่สุดถ้าคนใหม่ไม่ใช่น้องยิ่งคิดถึงคนเก่าและวันนี้ต่อให้คนใหม่ใช่นะน้องก็ยังไปจากเขาไม่ได้เพราะน้องไม่ได้ไปเปิดรับคนใหม่ไงคะในที่สุดน้องก็ยังรู้สึกว่าคบกับคนนั้นแล้วกันเผื่อจะได้เป็นดาราสมทบเนอะคบเอาไว้เพื่อจะได้ตัดใจจากคนเก่าโอ้มันทำไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ค่ะ
ยอมรับความจริงให้ได้ก่อนค่ะ
ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวัยอย่างน้องณัฐฐาพี่เข้าใจเลยเนาะว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กับชีวิตน้องอ่ะมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากอ่ะมันดูทนทุกข์ทรมานมันดูไม่มีความสุขการที่เราไปรักใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รักเรามากพอหรือไม่ได้รักตอบกลับมา
ค่ะ
มันก็จะต้องมีอาการแบบนี้แต่ถ้ามาถามคนที่แบบผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะๆอย่างพวกพี่เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเอาจริงๆสิ่งที่น้องณัฐฐากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
เนอะเป็นเรื่องปกติในชีวิตคนคนหนึ่งอะค่ะ ที่บางทีเราเราอาจจะแอบมีเรื่องเจ็บๆอยู่ในใจอะสักเรื่องนึงหรือหลายๆเรื่องก็ได้
ค่ะ
เป็นเรื่องเจ็บๆที่แบบคิดขึ้นมาทีไรเจ็บทุกทีเลย มีความแบบคิดถึงห่วงหาอาทรหรือใดๆใดๆสิ่งที่น้องณัฐฐาบรรยายมาถึงความรู้สึกณตอนนี้พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่แค่เข้าใจนะว่ามันเป็นเหตุการณ์หนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนคนหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรกับมันมากว่า
ค่ะ
โหพี่ขาหนูแบบมันเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราต่อไปให้ได้
อืม
ด้วยการทำในสิ่งที่ควรทำอ่ะตอนนี้ทำงานก็ทำงานให้มันดี
ค่ะ
เอ่อมีเพื่อนฝูงมีเรื่องใดๆก็ตามในชีวิตอีกมากมายที่เราจะต้องใช้ชีวิตกันไปและเก็บสิ่งนี้เอาไว้ในหัวใจเก็บความรู้สึกอันนี้เอาไว้เขาติดต่อมาจะดีใจก็ได้จะเสียใจก็เอาเหอะมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่เขาไม่รักเรานี่นาในที่สุดเราก็ต้องปล่อยเขาไปอยู่ดีเรื่องของการคบคนใหม่สักวันหนึ่งค่ะพอเมื่อไหร่หัวใจแข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยเปิดรับการดูคนใหม่ได้เอง
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้เราเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นว่าคนใหม่ไม่เห็นจะสู้คนเก่าไม่เห็นจะได้เลยก็ยังคงเป็นเรื่องปกติอีกนั่นเองเพราะว่าของอะไรที่ไม่ได้มามันจะมีค่าเกินจริง
ค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าเกิดเราได้คบได้เป็นแฟนกับเขาจริงๆอ่ะเราก็ต้องไปเจอความเป็นจริงที่เขาไม่เห็นจะแบบเลอค่าอย่างที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้เลยแต่เพราะมันไม่ได้มาไงมันเลยรู้สึกว่ามันมีค่าอยู่นี่คือพี่กำลังจะแค่จะบอกกับน้องณัฐฐาว่านี่มันคือวงจรชีวิตของคนปกติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครหรอกเนาะที่มีความสุขตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนมีจุดแอบเจ็บอยู่ในใจด้วยกันทั้งนั้นแต่มันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะน้องเอามือไปแตะมันเมื่อไหร่มันก็จะเจ็บขึ้นมาแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆลืมๆมันไปเราก็จะลืมมันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เวลามันจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเดี๋ยววันหนึ่งน้องณัฐฐาก็จะรู้สึกว่าเออเออความรู้สึกมันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเองเนอะโดยไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
อืม ค่ะ พูดตอนนี้ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่พี่เชื่อว่าพอวันหนึ่งเวลาผ่านไป
ค่ะ
น้องจะคิดถึงคนเดิม แต่ไม่เจ็บเท่าเดิม
อืม
นะคะ แค่รอเวลาให้ไหวเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
น้องโม บอกว่าหนูเซ็งกับตัวเองมากค่ะ
ค่ะ
รักครั้งล่าสุดจบไปประมาณ สองสาม ปีละ หนูโอเคขึ้นมากๆ ใช้ชีวิตแบบปกติเลย ไม่ได้อะไรกับเขาแล้ว แต่พอหนูไปเจออะไรเกี่ยวกับเขา เข้าหน่อย เช่น แชท รูป หนูก็ใจสั่นทุกทีเลยค่ะ หนูคิดว่าหนูลบหมดแล้ว แต่มันก็ยังไม่หมด มันเป็นความรู้สึกจุกๆ บวกกับการออกแนวโทษตัวเองตลอดเลย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ผิดด้วยนะคะ หนูงงกับความรู้สึกตัวเองมาก บางทีก็คิดว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะ มีบ้างที่คิดถึง แต่แค่นานๆที คือหนูอยากไปจากจุดนี้จริงๆสักทีอะค่ะ หนูพยายามมาตลอดจนรู้สึกว่า เออ คง move on ได้จริงๆแล้ว แต่พอมาเจอแบบนี้ แบบที่เล่าไป เป็นแบบนี้ทุกทีเลยค่ะ
<chuckles> อาการเดียวกัน อาการเดียวกันน้องโมกับน้องณัฐฐาเป็นเรื่องของอาการเดียวกันนะคะ
ใช่ หนูจะทำยังไง ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะ หนูอยากจะไปจากจุดนี้จริงๆ หนูจะไปไหนล่ะลูก
อืม
เพราะมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่กับตัวเรา
ค่ะ
บางคนนะคะ ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการหนีไปโน่นมานี่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
ค่ะ
อุ๊ย บางคนหนีไปไกลต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็มีเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆ มันหนีความรู้สึกตัวเองไปไม่ได้หรอก
ข้ามฟ้ามาร้องไห้จริง ๆ
<chuckles> ใช่ ถ้าเรายังคงรู้สึกกับคนคนนี้
ค่ะ
เราก็จะยัง ยังรู้สึกอยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกว่าจะถึงวันหนึ่งที่เวลามันผ่านไป นานแค่ไหนตอบไม่ได้ หลายคนบอกแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะพี่หนูถึงจะลืมเขาได้สักทีไม่ต้องพยายามรีบลืม
อืม ค่ะ
ปล่อยชีวิตไปตามธรรมชาติไปเรื่อยๆ ในที่สุดมันจะถึงจุดที่เราลืมได้เอง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยพูดแล้วไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งอะเวลาผ่านไปแล้วเดี๋ยวหนูจะเข้าใจเอง
อืม
อย่ามัวคิดหาเหตุผล มันเป็นเพราะอะไรคะ หนูผิดหรือเปล่า หนูยังไงนะ มันไม่มีเหตุผลอะไรหรอก นอกจากว่าหนูก็ชอบคนคนหนึ่ง คนที่เขาไม่ได้ชอบเรา
ค่ะ
แต่เราดันไปชอบเขา เราอยากได้เขา แต่เขาไม่อยากได้เรา ความเป็นจริงมันคือแค่นี้เองจริงๆเหมือนเราอยากได้ของอะไรสักอย่างนึงแล้วเราไม่ได้มา
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เสียใจ เราคิดอยู่นั่นแหละ ทำไมฉันไม่ได้ ทำไมฉันไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นรูปเห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับของสิ่งนี้
อืม
เราก็จะรู้สึกกลับมาทุกที
ค่ะ
เห็นไหมคะ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะ หนูก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นธรรมชาติอยู่
ค่ะ
อยากได้อะไรเราไม่ได้ มันเสียใจ มันคือธรรมชาติ มันคือความเป็นจริงของชีวิตที่เราต้องเผชิญ
อืม ค่ะ
อย่าคิดว่าต้องหนีไปไหน เพราะหนีไปไม่พ้นหรอก
ใช่ค่ะ
นะ
อีกอันหนึ่งเราไม่ตั้งคำถามบ้างสิ
ค่ะ
เช่นแบบ ทำไมอะคะพี่
อืม
ทำไมมันเกิดความรู้สึกนี้อีกแล้ว ก็ช่างมันสิ
รู้สึกก็คือรู้สึก
ใช่ค่ะไม่ต้องถามว่าทำไม
อืม
ถามตอบว่า เออ แล้วไงต่อ เออ ใจสั่นว่ะ ใจสั่น ใจสั่นแล้วไงอะ ใจสั่นแทบตาย สุดท้ายเขาก็ไม่อยู่แล้วไง
อืม
งั้นก็ปล่อยให้ใจสั่นไปเลย บางคนชอบตั้งคำถามค่ะ พี่คะ ทำไมหนูยังฝันถึงแฟนเก่าอยู่เลยคะ ก็ฝันก็ฝันแล้วไงล่ะ ก็ในโลกความเป็นจริงเขาไม่อยู่แล้วไง บางทีมันก็ต้องวนตั้งคำถามแล้วก็ตอบตัวเองแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เคยมีนะคะ ตอนนั้นน้องเขาโทรเข้ามาปรึกษากัน นานละ ตั้งแต่ตอนก่อนโควิดอ่ะ อุตส่าห์หนีใจตัวเองนะคะ หนีการอกหักบินไปต่างประเทศค่ะ
อืม
ไปอยู่แบบว่าจนกระทั่งหนูดีขึ้นแล้วค่ะ กลับมาเสร็จปั๊บเขามารับ
<chuckles>
พัง เสียค่าเครื่องบินฟรี
ค่ะ
ที่สุดแล้วนึกว่าจะไปจากเขาได้ ใจก็ยังผูกกับเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่และยอมรับความจริงไปเลยว่า ในที่สุดได้แค่นี้ ดูแลตัวเองให้ดี เดี๋ยววันหนึ่งเรื่องราวเหล่านี้จะผ่านไป
ค่ะ
ค่ะ
น้องคนต่อไปน้องโอ๊ตนะคะ น้องโอ๊ตถามมาบอกว่า
ค่ะ
เราคบกันมาเจ็ดปีครับ ประมาณเดือนที่แล้ว เขาบอกว่าเขาจะไปหาตา เอาคุณตานะคะ ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
คุณตาเขาป่วย จะไปแค่อาทิตย์เดียว ตอนแรกก็คุยกันปกติเลย แต่พอถึงเวลากลับ เขาหายไปเลย
อ้าว
ติดต่อไม่ได้ทุกช่องทาง จนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าผมโดนทิ้งแล้วแหละ เลยอยากถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าผมจะต้อง move on ยังไงดีครับ ผมฝันถึงเขาทุกคืน ไม่มีแรงจะทำอะไรเลยพี่
เขาปลอดภัยดีใช่ไหมคะโอ๊ต อันนี้ขอเช็คก่อนนะ
เออๆ ไอ้ที่หายไปอยู่ๆหายไปเฉยๆเนี่ย
ใช่ ๆ ๆ คบกันมาตั้ง เจ็ด ปี ไม่ใช่เวลาน้อย ๆ อะค่ะ แล้วในที่สุดถ้าเกิดว่า อาจจะไปก็ได้นะ ก็แจ้งกันสักนิดหนึ่ง แต่พี่แค่อยากรู้ว่าเขาปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ต้อง move on ไปไหนค่ะ หลายคนจะแบบไม่ได้ละ ฉันต้อง move on
อืม
ก็รอก่อนก็ได้นี่นา เพราะเราก็ยังอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเอาไว้ให้ระยะเวลามันนานกว่านี้สักนิด เราอาจจะได้คำตอบที่แท้จริงก็ได้ว่า ตกลงเขาอยากไปแบบไม่ต้องลาก็ได้ เพราะกลัวรู้สึกผิด หรือมันมีเหตุผลอะไรที่เขาติดขัดหรือเปล่า
ค่ะจริงๆคบกันมาเจ็ดปี
ค่ะ
พี่ว่าเราก็น่าจะรับรู้ความเป็นไปในชีวิตของกันและกันพอสมควรเนอะ
ใช่
อาจจะต้องรู้จักบ้านช่องพ่อแม่
ค่ะ
หรืออะไรใดๆอะค่ะ แต่น้องโอ๊ตไม่ได้บอกมานะว่าติดต่อไม่ได้แล้วได้ทำอะไร อย่างที่พี่อ้อยว่าหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เขาหายไปไหนยังไงเหรอ เอาจริงๆเราอาจจะไม่ได้สามารถที่จะไปทวงเอาเขากลับคืนมาหรอก แต่อย่างน้อยที่สุดได้เห็นว่า
ค่ะ
อ๋อ ทุกอย่างเขาปลอดภัยสบายดี แต่ในที่สุดแล้วเขายังอยากไปจากเรา โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว
ค่ะ
ก็แอบดูใจร้ายนิดนึง แต่มันอาจจะมีวิธีคิดอะไรบางอย่างของเขาก็ได้ อย่างที่บอกอะค่ะ คนบางคนนะ อยากจะไปแต่ไม่กล้า
ค่ะ
ก็เลยใช้วิธีแบบ เออ ก็เออ
หายหน้า
หายหน้าไปเฉยๆซะเลย
ค่ะ
อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น โอ๊ยก็ต้องเข้าใจและทำใจนะคะ ดูเหมือนเราไม่ค่อยมีความหมายในชีวิตเขาสักเท่าไหร่อะ
อืม
ที่คบกันมาตั้งเจ็ดปี
ค่ะ
บทจะไปไม่บอกกันสักคำ เนอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง move on ค่ะ พี่เข้าใจเห็นใจน้องโอ๊ตว่าน้องโอ๊ตต้องเสียใจ
ค่ะ
น้องโอ๊ตต้องรู้สึกแย่ จะฝันถึงเขาหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ พี่ย้อนกลับไปพูดประโยคเดิมว่านี่คือธรรมชาติของการที่เราสูญเสียของรักไป แบบไม่รู้เหตุผลไม่รู้เหนือรู้ใต้
ค่ะ
มันมีความงง มันมีความช็อก มันมีความตกใจ มันมีอะไรใดๆก็ตาม แต่สุดท้ายย้อนกลับมาความเป็นจริงในชีวิตก็คือ เขาไม่ได้รักเรามากพอที่จะอยู่ต่อกับเราแค่นั้นเอง
ค่ะ น้องสา น้องสาส่งคำถามเข้ามานะคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ หนูกับแฟนเพิ่งเลิกกัน เพราะเขาไปมีคนอื่น แล้วก็มีอะไรกันแล้ว หนูคบเข้ามา หนึ่งปี สิบเอ็ด วัน โอ้โห เป๊ะมากนะคะ
นับนับวันเลย
นับแต่เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นมา สี่ห้า อาทิตย์ เขาเลือกผู้หญิงคนนั้นค่ะ แล้วก็ทิ้งหนูไป หนูควรตัดเขาออกจากชีวิตยังไงดีคะ ตอนนี้มีคนเข้ามาคุยกับหนู แต่หนูก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครสักคน แต่หนูก็ไม่อยากอยู่คนเดียวนะคะ แต่ตอนนี้หนูก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ไม่ชอบอาการนี้เลย ยอมรับว่าใจมันยังไม่ move on ไปจากแฟนเก่า ทำยังไงดีคะพี่ๆ
ค่ะค่อยตอบเป็นคนทีละอันเนาะ
ค่ะ
หนูคบเข้ามาหนึ่งปีสิบเอ็ดวัน แต่เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นสี่ห้าอาทิตย์
ค่ะ
แล้วเขาเลือกผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ
ในความเป็นจริงก็คือหลายๆคนชอบคิดอะค่ะว่า คิดดูสิ ฉันคบกับเขามาตั้งนานขนาดนั้นแต่เขาดันไปเลือกเอาคนที่แบบเจอกันแป๊บเดียวเอง
อืม
แต่ในความเป็นจริงของชีวิตเช่นกันค่ะ
ค่ะ
อะไรใหม่กว่าบางทีก็ชนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาเหตุผลอะไรกับคนบางคนที่เขาแค่รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เออ ของใหม่กว่าก็ชนะอะเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ทิ้งหนูไป หนูควรตัดเขาออกจากชีวิตยังไงดี ไม่ต้องตัดค่ะ เพราะเขาเป็นคนตัดชิงตัดหนูไปก่อนแล้ว เพราะเขาไปกับผู้หญิงอีกคนนึงแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มีคนมาคุยกับหนู แต่หนูยังไม่พร้อมเปิดใจ หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคะ หนูยังไม่พร้อมจะเปิดใจ พี่ดีใจด้วยจริงๆ
<chuckles> ค่ะ
ถูกต้องแล้ว ถ้าหนูเปิดใจไวเกินไป เดี๋ยวมันจะเพิ่มสถิติการอกหักของหนูให้เพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะว่าการเลือกไวๆ ตัดสินใจไวๆ หนูอาจจะได้คนผิดมาอีก
อืม ค่ะ
นะคะ จำเอาไว้คราวที่แล้วเนาะ ดูกันมาตั้งปี สิบเอ็ด วัน เขายังเปลี่ยนใจได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครใหม่อีกสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องดูกันดีๆ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้อยากอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยากอยู่คนเดียว แต่ถ้าเวลามีคนใกล้ๆมาแล้วไม่ใช่ หนูจะช้ำใจแบบที่เคยผ่านมาแล้ว
ค่ะ
เนอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบ แค่ตอนนี้หนูยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ดีแล้วค่ะ โอเคค่ะ
อือฮึ
ไม่ชอบอาการนี้ นี่แหละปัญหา
<chuckles>
ยอมรับว่าใจยังไม่ move on จากแฟนเก่าด้วย นี่แหละปัญหาค่ะพี่อ้อย
ค่ะนะคะ
สองข้อท้ายนี่คือปัญหาจริงๆ
ใช่แต่อันหนึ่งที่บอกว่าหนูไม่อยากอยู่คนเดียว น้องคะ ถ้าอยู่กับคนที่ไม่ใช่ อยู่คนเดียวมีความสุขกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ใช่มา หนูต้องแบกรับความรู้สึกที่มันจะเกิดจากความรู้สึกผิด เพราะว่าถ้ายังอยู่ ใจเรายังอยู่แฟนเก่าอะ แฟนใหม่ก็ได้มาแค่วน ๆ อยู่รอบ ๆ ตัว แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกผิดว่า ตายแล้ว เราไปทำร้ายความรู้สึกเขาหรือเปล่า คนทุกคนค่ะ รู้แหละว่าเกิดมาคนเดียว ไม่มีใครอยากเติบโตอย่างโดดเดี่ยว แต่ที่สุดแล้วถ้าน้องอยู่คนเดียวเป็น หนูจะมีใครสักคนหนึ่ง หนูจะเลือกด้วยสติค่ะ ไม่ได้เลือกด้วยความรู้สึกว่าช่วยมาเติม ๆ ให้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวหน่อยเถอะ เหตุผลมันต่างกันนะ ถ้าน้องอยู่คนเดียวได้ เวลาจะเลือกใครสักคน หนูจะเลือกใครสักคนที่หนูรักมากพอจะสละความสุขซึ่งการเป็นโสดหรือการอยู่คนเดียว แต่ไม่ใช่ว่าช่วยมายืนถม ๆ หน่อยค่ะ ตอนนี้เหงามากแล้วค่ะ ไม่อยากอยู่คนเดียว เหตุผลจะต่าง วันนี้ยังไม่ต้อง move on ไปไหน ยืนคนเดียวให้ได้ แม้ว่าไม่ได้มีความสุขที่สุด แต่ก็ไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ เอาแค่นี้ก่อน ฝันให้ใกล้แล้วไปให้ได้ก่อนค่ะหนู เพราะว่าสิ่งที่หนูทำนั้นเนี่ยจะดูผิดธรรมชาติหมด ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่อยากอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
ฮะ แล้วจะเอาอะไรล่ะคะลูก มันเหมือนกับซ้ายก็ไม่เอาขวาก็ไม่เอา
ค่ะ
ในที่สุดต่อให้ไม่อยากอยู่คนเดียว แต่น้องก็ต้องอยู่ เพราะอย่างน้อยที่สุด น้องเคยเจอคนที่ยืนข้างๆ และทำร้ายหัวใจไปแล้ว ครั้งต่อไปจะเลือกใครมายืนข้างๆ ต้องเลือกให้ดีกว่าเดิม ต้องใช้สติมากขึ้นกว่าเดิม และอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าเดิมด้วย การอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่ แค่หาวิธีแก้เหงา และในการหาวิธีแก้เหงา ง่ายกว่าหาวิธีแก้เศร้า ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ใช่และนอกใจนะคะ เนาะ
ค่ะ ถึงแม้วันนี้ใจยังไม่ move on ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ
อะไรล่ะน้อง ใจคนเรามันจะเปิดปุ๊บปิดปั๊บเป็นสวิตช์เหรอ พอเขาไปปุ๊บเราจะแบบเปลี่ยน
ค่ะ
สบายค่ะหนูปุ๊บเลยได้ทันที ถ้าเป็นอย่างนั้นได้น้อง ไม่ต้องมีคนร้องเพลงอกหักให้น้องฟังแล้วแหละเนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
น้องกฤษค่ะ น้องกฤษบอกว่าผมเลิกกับแฟน
ค่ะ ค่ะ
เกือบจะสามปีแล้ว รู้จักกันที่โรงเรียน
อืม
ตอนนั้นเขาอยู่มัธยม แล้วผมไปฝึกสอน เขามาปรึกษาเรื่องเรียนต่อ
ค่ะ
ก็คุยกันจะเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกันได้สิบเดือน เขาก็ห่างเหินเฉยชากับผมมาก เขาไม่ได้บอกเลิก แต่มองผมเป็นคนอื่นไปแล้วไม่ตอบแชท
ค่ะ
ไม่คุยและ unfriend ผม เริ่มแรกผมไม่รู้ แต่หลังๆมาผมไม่เห็นโพสต์เขาที่ไทม์ไลน์ ก็เลยเข้าไปส่อง
ค่ะ
แล้วก็รู้แน่ชัดแล้วว่าเขาไม่เหลือเยื่อใยต่อผม
อืม
เราห่างกันโดยไม่ได้บอกลา ผ่านไปหนึ่งปี ผมทนคิดถึงเขาไม่ไหวก็เลย add เขาเข้าไปใหม่ แล้วขอให้เขารับ
ค่ะ
จากนั้นผมถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขากินเหล้าเที่ยวเตร่ ชอบไปค้างที่ห้องคนอื่น เขาไม่ได้รักนวลสงวนตัวเหมือนอยู่สมัยอยู่กับผมเลย
อืม
หลังจากแอดไปรอบนี้สองปีแล้ว เวลาเขามีปัญหาเรื่องผู้ชายของเขา เขาก็จะมาปรึกษาผม
ค่ะ
ในขณะที่ผมยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิม ผมเห็นเขาเปลี่ยนแฟนไปแล้วหลายคน ในขณะที่ผมพยายามแล้ว พยายามเปิดใจแต่ก็ไม่ได้สักที ตอนนี้เขาก็มีแฟนใหม่อีกแล้ว ผมก็เจ็บซ้ำๆเหมือนเดิม อยากพ้นวังวนนี้ไปสักที แต่ผมพยายามแล้วนะครับ
อืม
ช่วยผมที
ค่ะ น้องกฤษคะ สิ่งที่น้องวนๆๆๆอยู่ น้องอย่าลืมนะว่าความจริงก็คือเขาไม่ได้มีความสุขในการเป็นแฟนเราอยู่แล้ว เขาถึงเดินออกจากชีวิตเราไป แล้วก็ไปจากกันได้ตั้งพักใหญ่ๆ เรานั่นแหละเป็นคนที่ไปขอแอดเขา ขอแอดเขา
ค่ะ
ชีวิตเขาเดินหน้าต่อไปไม่มีเรามาได้ตั้งนานนะคะ และพอในที่สุดแล้วพอเราขอแอดไป เอาละสิคราวนี้เข้าไปเห็นชีวิตของเขาว่าตั้งแต่ไม่มีเราเขาก็ดูมีความสุขดี เพราะฉะนั้นกฤษคะ สิ่งที่จะพ้นวังวนนี้ได้ น้องต้องยอมรับความจริง ถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย ขาดเขาน้องก็ไม่ตายเหมือนกัน เขาไม่เห็นโหยหาเลยค่ะว่าน้องหายไปไหน น้องจะอยู่ยังไง มีแต่เราเท่านั้นที่โหยหาเขาอยู่เพียงฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่น้องกลับเข้าไปสู่ในชีวิตเขา สองปีแล้วนะ เขามีปัญหาเรื่องผู้ชายของเขา เลิกกันกี่ครั้งเขาก็ยังไม่ได้หันกลับมาเลือกเราอยู่ดี ไม่ได้พูดเพื่อให้น้องเจ็บปวด แต่พูดเพื่อให้น้องยอมรับความจริงว่า นี่คือสิ่งที่น้องมองข้ามไม่ได้ ว่าในที่สุดต่อให้ไม่มีใครเขาก็ไม่ได้อยากมีเรา วันนี้เราถึงต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ การจะพ้นวังวนนี้ได้ น้องต้องยอมรับความจริงตรงนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ และไม่มีใครหรอกนะคะ ที่เราอยากจะลืมใครสักคนโดยที่แบบยังเข้าไปตามติดชีวิตเขาอยู่อะใช่เปล่า
ค่ะค่ะ
มันผิดธรรมชาติอีกแล้ว
อืม
นะ วันนี้น้องกฤษจะโกรธพี่หรือเปล่าไม่รู้แหละ ถ้าพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วน้องกฤษหาเรื่องใส่ตัวเอง
ค่ะ
เนอะ น้องกฤษเองเป็นคนที่ไม่ยอมไปให้พ้น แล้วน้องกฤษก็ถามว่าทำไมผมไม่พ้นสักที ไม่พ้นสักที
<chuckles>
การที่เราจะเอาตัวเข้าไปไปแอดเขาไปดูชีวิตเขาไปส่องให้เห็นความเป็นไปของเขา แถมตอนนี้ขยับไปอีกเนาะ เวลาเขามีปัญหาเรื่องผู้ชายเขามาปรึกษาเรา ก็ดันไปรับฟังเขาอีก
ค่ะ
ไปคุยกับเขาอีก แล้วบอกว่าผมก็รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมสิคะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกอะ เราเอาตัวเราอะเข้าไปวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาเอง เขาเปลี่ยนแฟนไปแล้วตั้งหลายคน
ค่ะ
เราก็ยังแบบยังไปตามติดชีวิตเขาอีก ในขณะเดียวกันก็ผมอยากไปให้พ้นวังวนนี้ เห็นไหมน้องกฤษ
อืม
สิ่งที่น้องกำลังทำอยู่อะ มันย้อนแย้งในตัวเอง
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะออกไปจากชีวิตของใครได้ ถ้าตัวเองยังเดินเข้าไปหาอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เนอะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพยายามของน้อง น้องต้องพยายามเดินออกมา ไม่ใช่พยายามเดินเข้าไปแล้วบอกว่าทำยังไงผมจะลืม
ค่ะ
ทำยังไงผมจะออกจากวังวนนี้ได้ แล้วน้องก็เดินเข้าไปใส่ เดินเข้าไปใส่ตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลย เอาตัวออกจากที่เกิดเหตุก่อน เดินออกมาให้พ้นจากชีวิตของเขาก่อน ไม่ต้องไปตามติด ไม่ต้องไปดูไปรู้ไปเห็นอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมีมารยาท
อืม
ไม่ต้องมีอะไรเพื่อดูแลหัวใจตัวเองก่อน
ค่ะ
บางทีไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นคือเป็นแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้หมายความนะคะว่าพอเริ่มต้นทำแบบนี้แล้วปุ๊บจะลืมได้เลยทันที ก็ยังไม่อีกนะ เดี๋ยวน้องจะบอกว่าอ้าวก็ผมเดินออกมาแล้วผมก็ยังไม่ลืมเลย
อือฮึ
แต่การเดินออกมาและไม่ได้ไปรับรู้ไปเห็นชีวิตเขา
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดนั้น มันทำให้ความตั้งใจในการที่จะหลุดพ้นจากวังวนนี้มันง่ายเข้า
อืม
นิดนึงมันเป็น step แรก มันเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วมันก็ต้องมี step ต่อไปและก้าวต่อๆไปด้วย อยากพ้นจากอะไรต้องเดินออกมาจากสิ่งนั้น ไม่ใช่เดินเข้าไปหานะคะ
ใช่ค่ะ
น้องกฤษนะ
ค่ะ อีกหนึ่งคำถามแล้วกันจากน้องออยค่ะ
ค่ะ
ขอวิธีลืมแฟนเก่าทีค่ะพี่คะ
อืม
หนูเนี่ยเป็นคนบอกเลิกเขาเอง เหตุผลเพราะเรื่องเรียน
ค่ะ
เราอยากโฟกัสเรื่องเรียนมากกว่าเพราะมหกแล้ว ช่วงนั้นคิดนานมากว่าจะเลิกดีไหม แต่สุดท้ายหนูก็ตัดสินใจเลิกค่ะ ช่วงแรกๆที่เลิกกันคือรู้สึกชิลมาก หนูไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลย แต่พอเวลาเริ่มผ่านไปนานๆเข้า ความคิดถึงมันก็กลับมา ไม่ว่าจะทำอะไรก็คิดถึงเขาตลอดเลย รู้สึกว่าตัวเองผิดเอง และเขาก็โพสต์แชร์แต่เพลงเศร้าๆทุกวัน หนูไม่น่าเข้าไปส่องเลยค่ะ
อือฮึ
สุดท้ายเราสอบเข้าคณะที่อยากเข้าไม่ได้ แต่กลับได้คณะเดียวกับเขาแทน โห คืออยากจะร้องไห้เลยค่ะ ทำใจไม่ได้ที่ต้องเจอ ตอนนี้พยายามจะตัดใจ และเขาก็เริ่มออกแนวเจ้าชู้แล้วค่ะ มาจีบเพื่อนเราด้วย แต่มันก็ยังคิดถึงอยู่อะค่ะ ช่วยหาวิธีให้เลิกคิดถึงเขาทีนะคะพี่
อืม เออ
อันนั้นบางทีโลกก็จะเหวี่ยงโจทย์อะไรที่ค่อนข้างจะยาก แต่ออย
ค่ะ
ออยตัดสินใจเลิกกับเขามา เลือกสิ่งไหนเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราเลือก
อืม
เมื่อวันนั้นเราถึงทางแยกแล้วเราเลือกที่จะไม่มีเขา แล้วในที่สุดเรามาแบบ ตายแล้วพี่ไม่น่าเลยอะ ถ้ารู้อย่างนี้นะ ไอ้คำว่ารู้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นคำที่หลอนใจเราเหมือนกัน แต่นั่นแหละเราเลือกแล้ว พอมาถึงวันนี้ปั๊บจะพยายามเลิกหรือตัดใจ ยากค่ะ พยายามรักหนูยังทำไม่ได้เลย ตอนนั้นหนูก็พยายามที่อาจจะมีเขาต่อไป ตอนนี้พยายามเลิกอาจจะยากกว่าก็ได้ และเขาเริ่มมาจีบเพื่อนเรา คิดถึงอยู่ก็ต้องไปรับมือความคิดถึงของตัวเองฝ่ายเดียว หรือถ้าบังเอิญว่าจะยังอยากขอโทษเขาเพื่อที่จะเคลียร์ปมความรู้สึกผิดของตัวเอง ออยก็คุยกับเขาก็ได้นะ เฮ้ยเธอในวันนั้นเราขอโทษจริงๆนะ เรารู้ว่าเธอเราเคยทำให้เธอเสียใจ แต่วันนี้เราเข้ามาอยู่คณะเดียวกันแล้วเนาะ เออ ก็ขอให้เป็นเพื่อนดีๆกันแบบนี้ก็แล้วกัน อย่างน้อยคลายทีละปมของตัวเองก่อน
ค่ะ
และไม่แน่ อ่ะ ถ้าเกิดบังเอิญว่าความรู้สึกเดิมๆของเขายังมี เผื่อน้องจะได้รับโอกาสอีกที แต่ถ้าเขาไม่มีโอกาสนั้นให้กับเราแล้ว จะได้ไม่ต้องมีความหวังสักที ว่าคนคนนี้เมื่อผ่านกันแล้วก็ผ่านกันไปนะ ไม่มีโอกาสวนกลับมาได้อีก
ค่ะ เรื่องความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่เอาแต่ใจไม่ได้อะน้องออยพี่รู้สึกว่าหนูแอบเอาแต่ใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาวันหนึ่งอยากเลิกก็ไปบอกเลิกเขา
ค่ะ
แต่ถึงวันหนึ่งก็อยากได้ค่ะ อยากได้เขากลับมา ไม่ได้ไงคะ เพราะว่าเขาเป็นคน
ค่ะ
เขามีความรู้สึก เขามีชีวิตจิตใจเนาะ ในวันที่หนูไปบอกเลิกเขา เขาคงเสียใจแหละ
ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วชีวิตเขาก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วพอถึงวันนี้ในขณะที่เขายืนได้ เขามีชีวิตได้แล้ว เขาเริ่มแบบจะไปจีบคนนู้นคนนี้ได้แล้ว เรากลับไปบอกว่าไม่เอาสิ ไม่เอาสิ ฉันอยากได้เธอกลับมา เฮ้ย เดี๋ยวสิคะน้องออยเนาะ
ค่ะ
มัน มันทำอะไรแบบนั้นไม่ได้จริงๆ เราเอาแต่ใจมากเกินไปหรือเปล่า แล้วพี่ก็กลัว แอบกลัวด้วยนะว่า วันหนึ่งเดี๋ยวหนูได้เข้ามา เกิดวันหนึ่งหนูรู้สึกว่า ไม่เอาอยากเลิกอีกแล้วขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยเขาก็ไม่ใช่เป็นเป็นใครที่จะต้องมารองรับความรู้สึกของน้องที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรก็ตามแต่คุยกับตัวเองดีๆก่อนเนาะแล้วหนูต้องตั้งสติดีๆด้วย ในความรักหรือไม่รักของคนเหล่านั้น อย่าลืมเราต้องรับผิดชอบกับทุกการกระทำ
ค่ะ
และทุกความรู้สึกของตัวเอง อย่าเห็นคนอื่นเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราอยากได้ได้ก็มาอยากลาก็ไปอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะเนอะออยก็อาจจะต้องเตือนตัวเองไว้เยอะๆด้วยเพราะพี่เชื่อว่าในวันที่หนูไปบอกเลิกเขาอะเขาคงรู้สึกแย่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอยู่มาวันนี้หนูบอกว่า
ขอบ
ไม่เอาจะเอากลับมาอืมบางทีมันก็เราก็อาจจะไม่ได้โอกาสแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาแต่ใจตัวเองแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ค่ะ
รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำน้องออย
นะ คนไม่ใช่ลูกตุ้มค่ะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหัวใจของเขามันอาจจะถูก
อืม
เหมือนถูกจับกดน้ำจริงๆอะ
ค่ะ
พอเขาดีขึ้นปั๊บ อ้าว จะกลับมาทำอะไรกันอีกแล้วนะคะ
อืม
คิดดีๆก่อนที่จะบอกเลิกใครก็ตามที หรือแม้แต่การจะบอกรักใครสักคนก็ตามนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคำถามเลยค่ะ เรายังวนเวียนกลับมาเรื่อยๆนะคะ เพราะคำถามยังเข้ามาอยู่เยอะมากมายนะคะ และวันนี้ก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากคำถามของหลายๆคน ยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ของพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ เผื่อเราจะได้ไปฟังชีวิตจริงๆ ที่ได้มานั่งคุยกันแบบจริงๆนะคะ
อันนั้นจะเป็นการแบบสัมภาษณ์คุยกันกับคนที่มาทิ้งเรื่องราวเอาไว้
ใช่ ค่ะ
ใน inbox ของเรานะคะ กับ
ค่ะ
ในเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวเนอะแล้วก็
ค่ะ
เราก็ถึงเวลามีโอกาสก็จะเชิญมาแล้วมานั่งคุยกัน ถ้าอยากฟังแต่เสียงไม่อยากเห็นหน้าพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่พี่ว่ามันก็เข้าท่าดี
ใช่
ก็ไป search หานะคะใน Apple Podcast หรือว่าแอป
ค่ะ
Podcast ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้คุยกันอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
กลับมาเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ